คนเยอะมาก อร่อยมาก 3 2 1 Happy New Year! โอ้ที่สวยที่สุดในชีวิต สวัสดีวันที่ 31 ธันวาคมจาก Sydney ประเทศออสเตรเลียค่ะ ตอนนี้นะคะป้อนข้าวอยู่ที่ Bruce Point Reserve นะคะ มารอเขาดาวค่ะทุกคนอยากจะบอกว่าบรรยากาศเกินคาดมาก นี่เราว่าเราก็มาเร็วแล้วนะ เรามาถึงนี่ประมาณบ่าย 3นะคะ แต่ปรากฏว่าผู้คนมากมาย เดี๋ยวจะขึ้นมาให้ดูนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรเราสู้เพราะว่าวิวตรงนี้ในการดูพลุเขาดาวที่ออสเตรเลียเป็นอะไรที่ปังที่สุด บรรยากาศก็คือเกินคาดมากทุกคน เราคิดว่าเรามาเร็วแล้วนะ เพราะว่าเขาดาวตอนเที่ยงคืนใช่ไหมคะ ตอนนี้เรามาถึงที่นี่ประมาณบ่าย 2บ่าย 3จะบอกว่าคนเต็มแล้วแก แล้วคุยกับคนแถวเนี้ยเขามาตั้งแต่เช้ามืด โอ้โห ใจสู้ ถ้าพี่ใจสู้ขนาดไหนหนูก็ยอม สภาพอากาศตอนนี้นะคะ ก็ลมเย็นๆ แต่ว่าร้อนนิดหน่อยเวลาที่แดดออกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เตรียมตัวดีเนี่ย เตรียมร่มมา เตรียมเสื่อมาปู เตรียมน้ำ เตรียมอาหาร เตรียมน้ำแข็ง ก็คือทุกอย่างราบรื่น feel แบบมาปิกนิกสบายๆนะคะ และถามว่าทำไมเราทนขนาดนี้ จะให้ทุกคนได้ดูเหตุผลค่ะ เรามารอเขาดาวน์ด้วยวิวนี้ค่ะทุกคน เห็นไหมอันนี้เป็น Opera House นะคะ แล้วก็ Harbour Bridge รับรองรับประกันความอลังการ ที่นี่เขาขึ้นชื่ออยู่แล้ว เพราะว่าออสเตรเลียนะคะ เป็นประเทศแรก ๆ ที่เขาดาวของโลกเลย โอเค ตื่นเต้น รอไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตไปเสพบรรยากาศต่างๆ แล้วก็ไปรอดูพลุได้เลยนะคะ ไปเจอกันค่ะ โอ้โห ว้าวที่เมื่อกี้เราบอกว่าคนเยอะนะคะ เราไม่ได้พูดเล่นนะทุกคน แกดู นั่นอะไร อาหารไง ในระหว่างที่รอดูพลุนะคะเราก็มาช้อปปิ้งของกินค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เตรียมตัวมาอย่างที่เราบอกนะ ตรงนี้เขาก็มีพวกอาหารแล้วก็เครื่องดื่มขายเยอะมากเลย มีทั้งพิซซ่า มีพาสต้า มีไอศครีม แล้วก็มีพวก hot chips ขายด้วยนะคะ ตรงนี้อากาศดี บรรยากาศดี แล้วก็อาหารเยอะแยะ ซึ่งเราก็ไปต่อคิวซื้อ hot chips มาแล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงด้วยทุกคน เพราะว่าอย่างโค้กกระป๋องอะค่ะ ถ้าเป็นข้างนอกปกติมันจะอยู่ที่ประมาณ 3-4 ดอลลาร์ ซึ่งในนี้ขายแค่ 5 ดอลลาร์เอง ถูกมากนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณจะต้องเจอและอดทนนั่นก็คือคิวค่ะ อันนี้เป็นคิวร้านไอศครีมนะทุกคน ก็คือยาวมาก ร้านอยู่นี่ คิวอยู่นู่น แต่ถ้าใครแบบว่าฉันอยากกินน้ำเปล่าเฉยๆอะฉันไม่อยากจะซื้อไม่เป็นไรค่ะ ที่นี่เขามีบริการ free water นะคะ ก็คือเป็นน้ำดื่มฟรีสำหรับทุกคนเลยใครก็ได้นะคะ สามารถมากดแล้วก็ดื่มได้เลย ดีมาก ถือว่าเป็นการใส่ใจประชาชนที่น่ารักที่สุด เดี๋ยวขออนุญาตไปช้อปปิ้งของกินต่อก่อนนะคะ และนี่นะคะก็คือผลงานของเราในวันนี้ <laughs> ไม่บอกก็รู้ว่าหิว ไปกินกันดีกว่า เป็นการผสมผสานแบบ ประเทศใดและประเทศใดก็ไม่รู้ พิซซ่า อร่อยมาก ล่าสุดคือแดดไปแล้วอากาศเย็นสบายค่ะ แล้ววิวอย่างนี้ ที่สุด ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะคะ ตื่นเต้นมาก อีก 10 นาที อีกแค่10 นาทีค่ะ ตื่นเต้นจังเลย อีก2 นาที อีก1 นาที อีก1 นาทีแล้ว เป็นเขาดาวปีที่ตื่นเต้นที่สุดเลยค่ะ 7 6 5 4 3 2 1 Happy New Year! Happy New Year ค่ะ พลุเต็มท้องฟ้าไปหมดเลย สวยมาก เป็นพลุที่สวยที่สุดในชีวิต โอ้โคตรอลังการ ใช่ของสะพาน หมดแล้วค่ะ จะบอกว่ากรี๊ดจนเสียงไม่มี <laughs> มันสวยมากทุกคนแล้วก็อลังการมากแบบ happy เวอร์เป็นพลุที่สวยที่สุดในชีวิตเลยครับ ประทับใจใจฟูเลย พอหลังจากดูเสร็จนะคะ บรรยากาศการเดินกลับก็คือ คนเยอะมาก โอ้โห ขออนุญาตสรุปนะคะ การมาเขาน์ดาวน์ที่ซิดนีย์ครั้งแรก เป็นประสบการณ์ที่ประทับใจแล้วก็happy สุดๆค่ะ confirm อีกครั้งเลยค่ะทุกคนพลุที่นี่อลังการมากจริงๆ คิดไม่ผิดเลย คุ้มค่ากับการอดทนแดดร้อนนะคะ คุ้มค่ากับการรอคอย ปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ และสำหรับใครนะคะที่ยังตัดสินใจอยู่นะคะ ยังลังเลอยู่ว่าจะมาเรียนต่อที่ซิดนีย์หรือว่าจะมาเรียนต่อที่ออสเตรเลียดีไหมนะคะ ก็ไม่ต้องลังเลที่จะติดต่อพี่ๆเอดูยังไปขอคำปรึกษาได้เลยค่ะ และสถาบันที่ป้อนข้าวแนะนำนะคะ ก็จะเป็น Australian Pacific College และ English Unlimited ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวกลับบ้านก่อน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย Happy New Year นะคะทุกคน